ปืนล้ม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 สองปืนล้มสองปืนล้มสองฝั่งซ้ายอ่ะ ไอ้กูล้มกูล้ม แกซ้ายหน่อยกูโดนล้วงไอ้โทษโทษกูยิงใครวะ ปืนล้มปืนล้มไปเลยห่างวิ่งวิ่ง
หลังบ้านเขาแล้วจุ่มเลยจุ่มเลย
ห่างไป
กูจุ่มแล้วยิง
ไม่ต้องยิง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 ห่าง
มันมัน
วิ่งไป
ตามพี่หางยิงเจาะยิงให้
ล้มล้ม
สวย
เฮ้ยขยับเลยรถบ้านต้องชิดกว่านี้รถบ้านต้องชิดกว่านี้รถบ้านต้องชิดกว่านี้
มัน
ไอ้รถรถบ้านชิดกว่านี้ ไปลงลงแล้วลงเลยลงเลยช่างมันเลยช่างมัน
ใจเย็น
ตามพอยตามพอยตามพอย
ลงลงต้องเล่น
เชื่อนะ
กระตือกระ
มาเอ้ยไม่ไม่เอาซ้ายมาเลยเอเซสามเอาซ้ายมา
ไปไปไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟ
ไอ้กูเปลี่ยนไอ้เหี้ยจอดกูจอดยังไงวะไอ้เหี้ยกูกูกูขี่ไม่ได้
ใจเย็นพี่ต๊อด
เอ้ยปืนขวาล้มหนึ่งปืนขวาล้มหนึ่ง
กูล้มกูล้มกูล้ม
เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขวาอ้อมมาสองคนไอ้เหี้ยจอดเลย
เล่นซ้ายไม่ไม่พี่พี่เด็กพี่เด็กเล่นซ้ายพี่เด็กเล่น
มันจอดอะไรของแม่ง
ขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีกฮัลโหลอย่าติดรถเกิน
กูกูล้มนะกูล้มนะกูหล่นลงมา
เห็น
เอ้ยไปขวาขวา
ขวาสอง
รอซ้
ขวาขวาขวาไปได้ปะ
หนีซ้ายมาหนีซ้ายได้มาเห็นปะซ้ายได้มา
เห็นเห็นเห็น
ขวาดิกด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 
เฮ้ยสติสติ
ซ้ายยิงปืนซ้ายให้ได้ปะ
ปืนกลางล้ม
เฮ้ยมึงมึงดันขึ้นมาอีกนิดนึงได้ป่ะประมาณตรงเนี้ยมึงอย่าโถดมึงอย่าโถดดิเฮีย
ปืนซ้ายปืนหลังรถบ้านเป็นนึงไปนึง
เป็นคอหน่อยตะเลย
หลังรถบ้านยิงอยู่
แก้แก้หน่อยรอแก้หน่อยมันลุกมันลุก
ำจับ
สามสามสามเพื่อนโดนสาม
แก้ดีแก้ดีแก้ดีแก้ซ้ายดิ
แกสายให้เป็นนึงเป็นนึงใจเย็น
เขาจะได้หายไปสอง
สายล้มสายล้มสายล้มปืนสายล้ม
กูล้มนะกูล้มนะยังไงยังไง
แก้ซ้ายเลยแก้ซ้ายเลยแก้ซ้าย
ฝั่งซ้ายพี่ต้องเกาะกลุ่มไว้ก่อนนะ
ยื้อดิยื้ออย่าเล่นอย่าเล่น
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
เอาปืนซ้ายเอาปืนซ้ายให้ล้มได้ปะ
มามามา
พี่กินมาหลังแต่เลย
ได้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 
เลยกลับไปเลยก็ได้กลับไปเลย
เอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่ผมมันมันอยู่นอกสายตา กลับมาหลังพุ่มก่อนได้ปะสามคนเลย
แล้วก็มา
ป้ามาไหนนี่
รอดรอดใช่ปะไม่โอเค
เออกูรอกูรอ
รอรอรอพวกพี่รอ
เจ้ามุมพี่ตอดแม่งเฟี้ยวจัด
นี่นี่นี่มันมาดามาซ้าย
ได้ได้เห็นเห็นเห็นมึงเกาะกลุ่มไม่เลย
สายลงสายลง
ซ้ายมีอ้อมหนึ่งตัวนะล้ม
กลางล้มนะปืนกลางล้มนะ
ปืนปืนขวามายิงกูเรื่อยๆอ่ะ
พอไม่ชนเราพูดเลยนะ
ไปไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งซ้ายออกฉีกไปเลย
กูล้มกูล้มกูล้มปืนขวากูล้มว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปืนขวาล้มปืนขวาล้มหนึ่งปืนขวาล้มหนึ่ง
สวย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 
มันเปิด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 
พี่เราเห็นเพื่อน
ซ้ายซ้ายซ้ายมา
ขวาเหรอ
รู้ไปยิงขวาพี่ตอดยิงขวายิงขวายิงขวา
กูรู้แล้ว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 รู้
ขวาชิดแล้ว
โง่
ไอ้ซ้ายมาเลย
เยอะแล้วได้ศพเยอะเอาศพมาดิรับศพ
มา
ดึงศพ
เฮ้ยกูตายโอ้ยเฮียกูอย่างฟรีเลย ไอ้เฮียอะไรวะชุบกูดี ชุบเลยชุบเออ
พี่ตอดโดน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 แต่กูชุบโยกูชุบโยกูชุบโย
ฟรีชิบหาย
ชุบพี่ตอดอยู่ชุบพี่ตอดอยู่มึงอุ้มศพมึงโฟกัสอุ้มศพมา
ค่อยๆเล่น
เล่นมาเล่นมาเล่นมากูโทษว่ะ
พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดหน้าพี่มีหน้าพี่มีตัวนึง
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไกลไกลหลัง
เล่นยากว่ะเฮ้ยมันชุบมันชุบตรงบ้านมันชุบตรงบ้าน มันชุบตรงบ้านมันชุบตรงบ้าน
เพื่อนตายตาย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงคือค่อยๆเล่นค่อยๆค่อยๆเล่นเออกูรู้แล้วรู้แล้ว
แล้วเพื่อนไหนได้บ้างของท้าย
ดึงมาดึงมาดึงศพมาไกลดึงศพมาไกลดึงศพไปไกล
ปืนแม่งล็อกกูว่ะเฮ้ยเป็นมึงว่ะ
เออเออไปนึงพี่พี่เล่นกับผมพี่เล่นกับผมพี่เล่นกับผมได้พี่ต๊อด
นิกเหมือน
ล้มล้ม
เอ็นวอยี่สิบวอยี่สิบ
เย็นเย็นสติสติ
พี่ต๊อดเบรกเบรก
รู้รู้แล้วรู้แล้ว
ยิงกลางไฟหน่อยเพื่อนยิงกลางไฟหน่อย
หน่อยพี่ยิงกลางไฟหน่อย
ไปมามันก่อนนี้มีเรื่องมามาดิ
ไอ้ยิงกลางไฟหน่อย
กูล้มกูล้ม
กูงงไหวเฮีย
ไปไหนมึงมึงเล่นหลังรถนะมึงเล่นหลังรถ
ไหวจอกไอ้เฮีย ล้ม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 ขวาล้ม
มาเป่าศพหน่อยเราคืนแล้วมาเป่าศพใจเย็น
เล่นโซนมาใกล้ใกล้บ้านได้นะ
ไม่ผมงงไอ้เฮียเล่นยากไอ้สัตว์ไม่ตายนะ
เลยวอลไม่ต่ำกว่ายี่สิบเลย
เฮ้ยคันปืนกลางไฟ
ได้รู้แล้วรู้แล้วใจเย็นอย่านัวดิ
เยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนพี่กายใกล้กูซ้ายให้ก่อน
เบรกข้างหลังหน่อย
ฮัลโหลใครเล่นกลางไฟมึงอย่าแย่งกันซ้ำไอ้สัตว์มึงไปเว้ยมึงทะลุไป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 คนเลย
ตายเพื่อนตายหลังบ้านมันเพื่อนตายกูโดนยิงอยู่กูโดนยิงอยู่ใจเย็น
พี่นิกเดี๋ยวผมตามปืนให้เดี๋ยวไปตามให้ นิกฟีดปืนนะพี่นิก
กูโดนกูโดนนะ
มันใกล้ศพมันใกล้ปืนปืนปืนมานะกูมานะกูมานะกูมากูถึงศพเพื่อนนะกูถึงศพเพื่อนรีบ้าไม่ได้รีบ้าไม่ได้
ฮัลโหลรันเอาศพต่อไปอีกเอาศพต่อไปอีก
เฮ้ยมาซ้ำให้กูหน่อย
รีบ้าไม่ได้รีบ้าไม่ได้นะ
เบรกหลังมาให้หน่อยเบรกหลังมาให้หน่อย
เล่นไม่คาดเลย
มาให้หน่อย
เบรกเบรกให้เบรกให้หังหังค่าหน่อยหัง
เอ้ยกูล้มนะเอาปืนเนี่ยปืนนี้
ซ้ายมันจะทะลุซ้ายมันจะทะลุ
รู้แล้วกูรู้แล้วเอ้ยค่อยๆแก้ค่อยๆแก้
ไปฟัง
เฮ้ยมันทะลุไปนะ
ปืนเป็นปืนก่อนเออ
ปืนก่อนดิเอ้ยปืนขวาปืนขวามันอ้อมมา
ขวาสองครับพี่
เอามานี่
ไว้เดี๋ยวไปซ้ำเอง
กูโดนนะกูโดนขวานะกูโดนขวากูโดนขวา
เมน ปืนขวาหน่อยเมนปืนขวาหน่อย
กูโดนกูโดนกูโดนขวาช่วยหน่อย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเอากดปืนดิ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 กดปืนเลยกดปืนเลย
โอ้ยเฮีย
กูหน่อยกดปืนกูหน่อย
พี่นิกพี่นิก
กูมึงกือแล้วสติ
ตายตายกูตายหนึ่ง
ปืนตายปืนตาย
สวยปืนตายไอ้สัตว์ชนะแล้วชนะแล้ว
ยืดศพไปยืดศพไปยืดศพไปยืดศพทำศพทำศพ
มันเข้าแก๊ปหมดเลย
นี่มันควายจริงนะไอ้เหี้ยสัตว์
เอ้ยไอ้ไอ้มุมนั้นไอ้มุมนั้นแม่งเล่นยากว่ะ
เปลี่ยนไปเล่นสองชั้นบ้าล่ะพี่สอง
เออไม่เตรียมตัวเลยนะแก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ยชั้นต่ำไอ้
พี่เมียลงมาตัวเดียว
มันเล่นยากเว้ยมันทำมันมัน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องย้ายแล้วเขามาเขามาซ้าย
คุยแล้วศพมาเสิร์ฟกูไหวเด็กเป็ด
เอาศพเอาจากรถได้ป่ะ
เอ้ยศพศพเพื่อนไม่ได้
พี่เล่นเลย
เอาจากรถหน่อย
ไม่มึงได้เลยตัวเดียวเอง
ขวาเรานะพี่หลังบ้านอยู่ขวาเรา
ยิงเด็กเพื่อนดิอ่ะเออ
ศพสามศพ
มาดึงศพมาดึงศพมาชิวๆเลย
ลงไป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 
ปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
ไปมาเพื่อนไป
พี่ต๊อดยิงซ้ายหน่อยพี่ต๊อดมันมีตัวซ้ายมาเนี่ยมันตัวนึง
เพื่อนมาด้วยดึงเพื่อนมาด้วย
ได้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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs>
เอาศพมาอีกเอาศพมาอีก
เฮ้ยมึงเล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
พี่ต้องเลยพี่โฟกัสกลางไฟเลยพี่โฟกัสกลางไฟไปเลย
ดึงมาหลังรถเลยมึงดึงมาหลังรถ
กูไหลขวานะ
กูยิงไม่โดนเลย
รถเลยวอลไม่รถเลย
ไม่ทะลุไม่ทะลุมันทะลุไปทะลุไป
อ่ะผมกลับไปเล่นหลังบ้านนะพี่ต๊อด
กลับมาเล่นโซนบ้าน
ได้
ผมคอยบอกผมคอยบอก
เฮ้ยมันชุบอยู่หลังเอาผาดฟังนะ
ยิงที่พี่ต๊อดขอเม็ดเม็ดขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวขอเม็ด
เฮ้ยกูไม่โดนแป๊บนึง
กูลงนะแก้ขวา
เฮ้ยไม่ต้องไปสนใจไม่มีเรื่องปล่อยมันมึงโง่กูยิงไม่โดนเหมือนกัน
ได้ได้ได้
แล้วศพ
ไอ้ฟังฟังขอคนขอคนถึงปืนขวาที่สวยไล่ดิไล่ดิ
ขวาอยู่แล้วขวาอยู่แล้วขวาอยู่แล้วขวาหน่อย
ไม่โดนเลยว่ะ
จ้าสวยจ้า
รวม
ล้มอีกปืนซ้ายล้มอีก
บ้านเราเอามีด
เราเยอะมาก
มีได้นะมีได้นะ
ขอเป็นนึงซ้ายพี่เลิฟ
พี่ต๊อดมาดันพี่ต๊อดมาดันซ้ายมามาดันซ้ายมาพี่
ล้ม
สวย
ฟังกูมันไม่มีปืนแล้ว
ปืนปืนมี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 
เกี่ยวหลัง
ปืนมันอยู่บ้านหมดเลยปืนมันอยู่บ้านหมดเลย
ดัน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 
นัดนึง
บีบปืนหน่อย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 
โดนยิงกูจะโดนซ้ำกูจะโดนตรงไหน
บีบปืนหน่อย
อุรุฟ้า
เล่นเล่นไปเล่นไป
พี่ไปชูเพื่อนนะพี่
พี่ต๊อดผมโดนซ้ายแก้นะผมโดนซ้าย
แก้แก้แก้หน่อยแก้หน่อย
ฟังปืนซ้ายสอง
แก้แก้แก้
ยิงให้หน่อยปืนซ้ายสอง
ปืนล้ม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 สองปืนล้มสองปืนล้มสองฝั่งซ้ายอ่ะเฮ้ยกูล้มกูล้มแกซ้ายหน่อยกูโดนล้วง
นัวรถนัวรถนัวถึงปืนก่อนถึงปืนก่อน
เฮ้ยใครเป็นหมูนับเฮ้ยเพื่อนตายทางซ้าย
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
มึงอย่าโดนสองเยอะปืนล้มอีกปืนล้ม
เฮ้ยฝั่งซ้าย
ไปไปเลย
ตัวปืนตัวปืนไอ้ตัวปืน
ถือศพกลับไปด้วยดิใครว่างๆถือศพกลับไปด้วยดิศพข้างหลังอ่ะลึกๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็กากไอ้คุย
ให้โดนยกไม้เดียว
ไอ้กูยังไม่โดนเลย
เกินหมดแล้วบ้างเกินหมดแล้ว
เกิน
พี่เองกูขอได้ไหม
ตัวปืนพี่
มึงปืนตายเขพ่อมึงอะ
เฮ้ยตัวปืนนะ
กูขอดีตอมมาแป๊บนึงนะ
เหี้ยโคตรนิ่มอ่ะไอ้สัตว์
ขวาขวาขวามันไม่ไหวพวกกูแค่นั้นแหละ
แก๊งกลางแต่ออกลูกนักเลงไอ้เหี้ย
เอาลุงนะ
ไอแอร์เล็กมันอยู่ไหนเอาแอร์เล็กมาหากูดิ
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเห็นป้าตรงกลางไฟเหลือคนนึง
ได้ครับนี่แหละมีน้องผมครับ มาพร้อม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 
ลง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 
นี่เลยดูซ้ายไว้อย่างเดียวพอ
ดาวถึงห้าสามนะ
ชิดไหมอันนี้ชิด
ลงแล้วเหมือนกัน
มามามาหาปืนขวา
เฮ้ยกูล้ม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 กูซ้ายกูล้มนะกูล้มนะ
ล้มหนึ่งปืนขวาล้มหนึ่ง
ขึ้นมาข้างหน้า
ปืนขวาล้มสองปืนขวาล้มสอง
กูล้มนะ
ขึ้นปีกได้ไหมเพื่อนนะขึ้นปีก
ปืนล้มสามปืนล้มสามปืนล้มสามดันดันดัน
กูขึ้นแล้ว
เอาให้จัด
ตอนตอนยิงไฟตอนยิงไฟ
ไอ้ดีเปิดแล้ว
เปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วพี่ต๊อดพี่ต๊อดยิงไฟอย่างเดียวไม่มีตัวแหลม
ปืนล้มอีกซ้ายล้มซ้ายล้ม
พี่ต๊อดยิงไฟอย่างเดียวพี่ต๊อดยิงไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ปืนขวาล้ม
กลับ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 
ปืนขวาล้มสามปืนล้มสาม
ดึงมาดึงมา
นิกนิกหน่อย
เฮ้ยมาเล่นรถเรา
กูมาแล้ว
ไอ้ปืนปืนขวาปืนขวา
บ้านเราไม่เล่นทะลุบ้านเราไม่เล่นทะลุบ้านเราฮัลโหลเอ้ยเอาเอ้ยเอาศพวิ่งมาขวาหน่อยเอาศพวิ่งมาขวามึงอย่าไปทิ้งหน้ารถมาศพวิ่งมาขวา
เฮ้ยหนีหนีหนี
มาทะลุมาเล่นทะลุนะ
ถอยไปเลยพี่กิตถอยไป
ต่อศพต่อศพคนหนึ่งเพื่อน
เฮ้ยโทษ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 
เล่นเล่นต่อเลยเล่นต่อเล่นเล่นได้เล่นต่อเลย
ไอ้เหี้ยเล็กไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงคุมแก๊งมึงดีๆด้วยน้อง
เพื่อนเอาไปมาเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนดิ กูยิงให้
เล่นมา
ระวังสองตัวล้วงมือสกาย
ช่วยต่อสมหน่อยช่วยไปต่อสมหน่อย
นี่นี่เรือไปรันไปรันไปรันไป
ยิงซ้ายเฮ้ยซ้ายมันเยอะนะซ้ายมันเยอะนะกูบอกก่อน
เบรกหน่อยให้มันถึงศพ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 
เฮ้ยมันถึงศพนะเพื่อน
ถึงศพมันถึงศพ
เฮ้ย
ดีดีขอชัวร์
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถึงศพมันทะลุได้ได้ศพฮัลโหลดึงศพออกมาจากมือดึงศพออกมาจากมือศพพี่คิมพี่เอิร์ฟ
สวยสวยสวย
สอง
ตายปะเนี่ย
เอ็นดึงศพ
ปืนเนี้ยปืนนี้
เอาเดี๋ยว
คิมคิมคิมปิดตัวนี้หน่อย
ไอ้ไอ้ขวาไปปืนดิ
อยู่ที่กลับไปเล่นทางไฟได้
คิมเล่นไปนะผมไปช่วยกลางไฟ
ยิงยิงกูดิ
ฟังเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย
ปืนเขามาซ้ายปืนเขามาซ้าย
ปืนซ้ายพี่ปืนซ้าย
เอาศพไปไว้กลางไฟขวาได้ไหม
ปืนซ้ายสองเลย
ปืนสามไอ้ปืนมันสอง
ล้มสอง
ทำปืนซ้ายสาม
ได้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 กูไปแก้
ถือศพให้หมดไปไปเอาไว้ขวาปืนมันมาซ้ายเอาศพไป
นิกหลังนิกหลังนิกหลัง
ปืนซ้ายหลังแล้วโลปืนซ้ายหลังแล้วโลมันโฟกัสทะลุแล้ว
กูโดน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 ใจเย็นบอมเยอะใจเย็นเย็นค่อยๆคุยขวาขวาค่อยๆแก้ค่อยแก้ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้
สวยสวย
กูโดนกูโดนกูโดน
พี่กายยิงให้หน่อยพี่กาย
ชุบไปชุบไป
เล่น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 
เอาเอาเอา
โง่อีก
ไอ้หน่อย
เล่นไปเลย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
สวยสวย
เรียกกูฟีเรียกกูฟีเรียกกูฟีฟีฟี
แย่งเหมือน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มรถบ้านล้ม
เอาศพไว้หลัง
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวกูยิงให้
ไปเหยียบบ้านเลย
ชุบแล้วปล่อยนะตรงนี้ตรงรถส้มปล่อยเลยนะ
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกปืนล้มอีก
หันนิกนิกนิกหันมาขวาหน่อยนิกนิกหันมาขวาหน่อยตรงตรงตรง
เซอร์เซอร์เซอร์ไปน้องเซอร์เซอร์ไปเซอร์เซอร์เซอร์ไป
ไอ้มึงทำเหี้ยอะไรไอ้ควาย
นิกเห็นปะ
ตรงไหนวะไม่เห็น
สองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ก็เพิ่งด่านี่
เออกูกูนัวอยู่
สวยสวยสวยแล้วคีแล้ว
มึงจะดึงไกลหนีทำไมมึงหนีก็ไม่พ้นหรอกไอ้เหี้ยปืนกูไกลกับมึง
ปิดนิ่มๆเลยปิดนิ่มๆเลย
สวยคิม
นะพวกนี้นะขวาแล้วนะ
ชนมาสั่งชนมาสั่งชนมาสั่งชน
ชนชนชน
เปิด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 เราไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เลี้ยงขวาหน่อยเลี้ยงขวาหน่อย
พี่ต๊อดตัวชิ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 ด
มันหน้าหน้ารถพี่ตอนนะพี่ตอนหน้ารถนะหน้ารถหน้ารถพี่เลยนะ
ได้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 เล่นไป
ทะลุมาทะลุไปมาทะลุไปเพื่อน
จุบอยู่ยิงซ้ายหน่อยหัวจุก
ขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
ขอนั้นนึง
ได้ยิงให้
ใครใครมาใครวางศพแล้วขึ้นมากราบศพดิเอ้ยไฟ
เออเดี๋ยวพี่ช่วยพี่
ล้มล้มล้ม
มึงมึงมึงต้องมึงเล่นกลางไฟไป
ปืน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 ซ้ายอยู่
ล้มอีก
ล้มอีกล้มอีกล้มหมดเลย
เอาเพื่อนก่อนดิซ้ายอ่ะเอาเพื่อนก่อนดิ
ตัวละเม็ดพอตัวละเม็ดพอ
เลยไอเซนไปเล่นกลางไฟ
ตัวละเม็ดพอ
ตายนี่
ตัวละเม็ดพอ
มันช่วยมันช่วยคนหนึ่งนะ
มันจะทะลุนะมันจะทะลุนะเพื่อนใจเย็นลงมาใจเย็น
ปืนมันตายแล้วคนนึงหาปืนอีกดิ
ตัวละเม็ดพอ
หนึ่งปืนมันตาย
เฮ้ยอุ้มศพมันไปหน่อยอุ้มศพมันไปหน่อย
ตรงกลางกลับไปเล่นบ้านหน่อยตรงกลางกลับเล่นบ้านหน่อยตรงกลางอ่ะฝั่งซ้ายกลับเล่นบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านไอวินกลับบ้านบอกเพื่อนว่ากลับบ้านไอวิน
กูตัวละเม็ด
สติกลับบ้าน ฟังกูสติกลับบ้าน
มันมีรถบ้านบ้านขวาขวาขวาซ้ายมือซ้ายมือรถบ้านรถบ้านมาเห็นบ้าน
บ้านบ้านเห็นบ้าน
เฮ้ยขวาขวาเกิดขวามันเกิดขวามันเกิด
ไอ้เหี้ยกูรถว่างกูรถว่างกูรถว่าง
ไปคุณแก๊งเลยนะ
เฮ้ยโทษโทษกูยิงใครวะ
มาทางซ้ายหน่อยพี่กลับมาทางซ้ายหน่อย
เฮ้ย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 ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเงียบเงียบก่อนมึงมึงหยุดเฮ้ยมึงฟังกูก่อนเมื่อกี้ใครบูทใหม่อย่าทำแบบเมื่อกี้อย่าทำแบบเมื่อกี้อย่าทำ
นี่ใจเย็นไอเลนไอเลนเลนอย่าบูทอย่าอย่าดัง
มึงมึงนึกถึงหน้าเพื่อนด้วยเลนนึกถึงหน้าเพื่อนด้วยเนาะโอเคครับพี่โอเคครับ
สวยเลย
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องลึก
นี่นะเห็นไอ้เส้นสีเหลืองนี่นะไม่ไม่ต้องเกินเลยนะไม่ต้องเกินเลยนะ
ดูดูดูปืนดิ
หาข่าวปืนให้หน่อย
ปืนอยู่หลังรถบ้านหลังรถบ้านซ้าย
ฝั่งซ้ายซ้ายหนึ่ง
ฝั่งซ้าย
ปืนล้มปืนขวาล้มปืนขวาไกลๆล้มขวาไกลๆล้มตรงกลางตรงกลางตรงกลางเบลเลอร์เบลเลอร์ล้มตรงเบลเลอร์ล้มตัวนั้นแหละล้มไปแล้ว
ไอ้รถไอ้รถปิกนิกไอ้รถปิกนิกเปิดประตูปืนอยู่หลังอันนั้นน่ะ
ขวาล้มขวาล้ม
ตรงกลางปืนตรงกลางรถไข่รถไข่รถไข่
แค่รู้รู้ปืนมาใช่ไหมพี่
ปืนปืนปืนซ้ายกูเห็นนะกูเห็น
ปืนตรงกลาง
ขวาซ้ายกลางเลยพี่ขวาซ้ายกลางเลย
รอก่อนรอก่อนพี่รอรอซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำปืนก็ได้รอรอซ้ำตัวหลุดก่อนรอก่อนพี่
เออถึงมาต้องให้ต้องวิ่งรอดต้องวิ่งรอให้ให้มัน
เฮ้ยมึงไปซ้ำตัวตรงไอ้รถนั่นเนี่ยซ้ำซ้ำตัวข้างหน้าข้างหน้ารถ
ปืนซ้ายล้ม
พี่กินหลบ
ข้างหน้าได้ปะเออข้างหน้ารถอะเออเห็นไหมซ้ำดิ
โซนขวาเนี่ยเข้าเลย
กูล้มนะกูล้มนะไอ้เหี้ยมันเล่นเล่นไม่ได้ว่ะกิจตรงเนี้ยแม่งนั่งไม่ได้ดังลึกเองผมล้มนะผมล้มนะผมล้มนะผมล้ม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 เอ้ยลึกไปเราลึกไปเปล่า
ได้ไม่แย่งมาเยอะ
ลึกไอ้ดิกลึกนิ่งหน้ารถนิ่งหน้ารถหน้ารถเห็นว่าสวย
เอย่าอย่าเพิ่งวางดาบ
ได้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 เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป
ค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยมึงยิงเบรกให้กู
เอ้ยพี่กายพี่กายยิงขวาให้ก่อนยิงขวาให้ก่อนแก้ขวาให้ก่อนแก้ขวาให้ก่อนแก้ขวาให้เพื่อนก่อนแก้ขวาให้เพื่อนก่อน
เบรกเบรกเบรกขวาหน่อยเบรกขวาหน่อย
ผมมันจะเข้า
เพื่อนหายไปไหนสองคน
ต้องพาต้องพาเซอร์เซอร์ตายหนึ่งเซอร์ตายหนึ่งแก้แก้ขวาหน่อยแก้ขวาหน่อย
เพื่อนหายสองอ่ะ
แก้ขวาให้แก้ขวาให้
แก้ขวาอีกตัวหนึ่งแก้ขวา
แก้ขวาให้
ตัวนึงอีกตัว
แก้ขวาให้อีก
สวยพี่ต๊อดแก้ไป
มาเยอะแล้วชนได้
ชนได้เลย
ชนได้
ชนเลยชนเลย
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อย
กลับกลับไปกลางไฟ
มีเลือดดูให้นี่
เล่นกลางไฟ
ขวาเยอะไปเยอะไป
เฮ้ย
กลางไฟหน่อย
สัตว์รู้แล้ว
ดึงศพดึงศพมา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 
กูลงมากูลงมา
สายมีตัวเดียวพี่ต๊อดไม่เป็นไร
เฮ้ยกูล้มกูล้มกูล้ม
ถึงหน่อยต่อศพไม่ถึงหน่อย
สิบเก้าวอใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขวาขวาแก้เรื่อยๆขวาแก้เรื่อย
ไม่แกแกไม่ได้ผมล้มผมล้มแกยิงไปยิงไปยิงไป
ทางไหนหน้ารถ
ฝั่งซ้ายมีเลือดเป็นไงบ้าง โอ้มีเลิกไปไม่บอกวะ
อะไรปะ
เรื่องผมล้มว่ะ
ยิงซ้ายหน่อยซ้ายวินชุบหน่อย
ซ้ายหน่อย
พี่ตัด
แก้ขวาอีกที
ดีเล่นกลางดีเล่นกลางดีเล่นกลางดิ
ขวายังกูไอ้ฟังฟังมึงไอ้ฟังไม่ไม่กูว่าทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งแล้วทะลุซ้ายไปทะลุซ้ายไปให้หมดวิ่งออกซ้ายแล้วทะลุ
มามามาทำส่งให้ดันไปเลยดันไปเลย
วิ่งออกซ้ายแล้วทะลุวิ่งออกซ้ายแล้วทะลุไปเลยออกซ้ายมา
เห็นรู้แล้ว ไม่มึงสามมึงจะกดวอดิสามจะกดวอเวลาโดนสามอ่ะ
ซ้ายก่อนนะเล่นผมซ้ายก่อนนะอย่าเพิ่งทะลุนะอย่าอย่าเล่นเกย
กูล้มเลยเฮีย
ใจเย็น
ไอ้เฮียมึงซ้ำมึงจะกดวอทำไมเย็ดแม่กูรู้แล้ว
ดันไปนะฟังไอ้นิก
เล่นหน้ารถ
ศพน้อยมาก
ได้ศพสัตว์เลยนะพี่ได้ศพสัตว์เลยนะ
หน่อยแก้จอ
เล่น
ทะลุทะลุเล่นซ้ายเล่นซ้าย
เอ้ยกูมากูฉีกมาขวานะเองล่อกันไปเลย
โทษยิงเพื่อน
กูเล่นซ้ายเยอะเล่นซ้ายเยอะมันตายเยอะ
รู้ยังทะลุยัง
ให้มันมาฝั่งซ้าย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะลุนะ
ยิงให้หน่อยพี่เดี๋ยวไปซ้ำให้
เอ้ยรอแกให้กูนะกูวิ่งวิ่งหาเพื่อนอยู่
เอ้ย จะทะลุอยู่ไม่ทะลุเนี่ยพี่คิมยังไงเนี่ย
มึงยืนไปก่อนยืนไปก่อนอย่าเพิ่ง
เออกูยืนอยู่
โอ้ปืนขวามากระบอกเดียวปืนขวามากระบอกเดียวเห็นเปล่า
วิ่งมาวิ่งทะลุมาคนนึง
ปืนขวามากระบอกหนึ่งอ่ะตัวคนเดียวอ่ะไอ้สกายแก้ให้หน่อย
ซ้ายนะแก้หน่อย
กูโดนยิงกูโดนยิงนิกนิกระวังกูแก้ให้มึงไม่ได้นะนิกกูล้มนิกลองซ้ายหลัง
หนึ่งนะพี่เขาเจอหนึ่งนะยิงให้หน่อยพี่
ควาย
ว่าเป็นนึงกูล้มอ่ะเอ้ย
สกายมันมาสกายหลัง
เอ้ยกายขวา
กูล้มแล้วกูล้มแล้ว
โอ้ยเฮียเหลือน้อยแล้วต้องดันไปเอาแล้วว่ะเฮีย
นิกตายเหรอนิกตายเหรอ
เอาเยอะนะพี่เอาเยอะนะ
ควยอะไรอีสัตว์อีสัตว์เนี่ยด่าอีสัตว์เชียอะไรแล้วเป็นเชียอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้ว
ควยอะไรสัตว์ควยอะไรเหี้ยอะไรฟ้องได้
อะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ขับมีดก็ได้นะ
อีควายมึงไปแค่ไพ่หลังบ้านเดี๋ยวเออด่าอีควายอีกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมั่นใจคุยอะไรสัตว์
ต้องสนใจขวามือฟังกูนะต้องสนใจขวามือ
ปืนซ้ายล้มหนึ่งปืนซ้ายล้มหนึ่ง
ให้ให้พี่คนแรกเหมือนเดิม
เอาปืนขวาให้หน่อย
ปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
กูล้ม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 นะ
โอเคพี่โอเค
เข้านะรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่ง
นะแค่แค่นี้นะพวกพี่ดันแค่นี้นะ
ไม่ได้เม้มปืนตอนนี้รอรอก่อน
ไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกไม่ต้องแหลมไม่ต้องลึก
มันต้องลึกมันต้องลึก
ขวามันมันลงปะ
อย่างอย่างปืนปืนสั่งก็บอกโฟกัสพวกพี่เลย
โอเคปล่อยเลยปล่อยเลย
กูล้มอีกแล้วว่ะอุโดนอุรุตยิงว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยถ้ามันมา
ยากมันรู้ตำแหน่งกูแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวพี่จับกับผมก็ได้เนียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเล่นทางข้างล่างเอา
สามคนมึงพยายามเกาะกลุ่มกันไม่ได้ปะจะได้แก้กันทัน
แป๊บนึงนะ
ซ้ายล้มปืนซ้ายล้มหนึ่ง
ใส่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 
เห็นปืนกลางว่ะ
ปืนอยู่หลังรถเขียวนะเห็นปะปืนหลังรถเขียว
เห็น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 
ตรงรถบ้านหนึ่ง
ปืนหลังรถเขียวล้ม
ปืนหลังรถเขียวล้ม
ล้ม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 
แล้วก็รถบ้านซ้ายหนึ่งรถบ้านซ้ายหนึ่งปืนอยู่หลังรถบ้านซ้าย
ไม่ต้องเล่นแต่ safe zone
ห
ลังรถเขียวเกิดแล้วนะ
เฮ้ยดังขวามาขึ้นทางขวามาขึ้นทางขวามาตัว
สามนี่คนนึงคนเดียวพอคนเดียวพอ
ดิกไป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 
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็นเลยมึงเล่นใจเย็น
พี่กิจพี่กิจโฮ
ถอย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 
ออกได้ไหนสัตว์ยังห่วงดา
พี่ตายพี่กิจลงมา
เฮ้ยมันไปซ้ายเยอะมาก
ขวาเยอะชนได้ชนได้
ยิงให้ยิงให้
ชนชนชน
ชนดิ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 
เปิดแล้วดิเปิดแล้วดิเปิดแล้ว
เปิดแล้วดึงมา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 
แกอยู่แกอยู่
ดึงมาดึงมาดึงมาเพื่อนตายเปล่าเพื่อนตายเพื่อนตายดึงมาดึง
มันตายเยอะเพื่อนตายเยอะมันตายเยอะเหมือนกัน
กูล้มกูล้มกูล้มขวา
ปืนกลางล้มปืนกลางล้ม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นวอลเรายี่สิบค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แก้แก้ขวา
ศพเลยพี่ขอศพเลย
ได้ได้ไปไปเล่นไปไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ได้กลางไฟได้ใจเย็น
เล่นให้เล่นให้
เออพี่กิมทิ้ง
ซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
เรียกเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
ขึ้นมากลางแพ็กกลางไว้หนาเพื่อน
ดิกดิกยิงขวาพี่หน่อย
เล่นรวมกันหน่อย
ปืนกลางล้ม
ไอ้นิกเบรกไว้นิกเบรกนิกเบรกไว้นิกเบรกไว้
ล้มล้มเยอะ
เบรกไว้เบรกไว้สวยสวย
ตายเบรกซ้ายหน่อยพี่ต๊อบซ้ายซ้าย
หน่อยเพื่อนไปกลางหน่อยเพื่อนไปกลางหน่อยไปกลางหน่อยเราได้ส่งมันเยอะเราได้ส่งมันเยอะเราได้ส่งมันเยอะไปกลางหน่อยเพื่อน
ขวาลุกขวาลุกขวาลุกตัวนึงขวาลุกนะตรงพวกพี่เลยลุกลุกแล้วลุกแล้ว
ล้ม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 
ไหวไหวพี่ตอยไหว
สวยสวยสวย
เบรกกลางไฟหน่อยเบรกกลางไฟ
ปืนซ้ายล้ม
ปืนล้ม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 เอ้ยมันขวาขวาขาหน่อยขาหน่อย
มาได้สามศพ
อ่ะอ่ะโหลนิกกี้นิกกี้นิกกี้
ล้มล้มปืนขวาล้ม
เพื่อนหายเยอะ
นิกกี้ห่าง
ต้องต้องเปลี่ยน
ต้องไปต้องไปต้องไปได้แล้วไอ้เหี้ยเลยปล่อยไปเลย
เฮ้ยปืนสามคนเราวิ่งมาเราวิ่งมาขวาเลยได้ปะ
ได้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 ไปเลยไปเลยกูล้มนะกูล้มซ้ายกูล้มซ้ายปืนเละเอากูแล้ว
โอ้โหชิบหายแล้วพี่กายตายเฮีย
นะ เวลาตายนะ
กูจะโดนนะกูจะโดนนะไอ้สัสยิงดิโดนนะเฮ้ยสิโอ้ยอะไรวะ
แม่ผมบอสบอสแม่ผมบอสบอสแม่ผมบอสบอสแม่ผมบอส
ต้องเล่นที่โล่งว่ะตรงนี้แคบแบบ
หมดแล้วใช่ไหมบ้านมันหมดแล้วใช่ไหมบ้านหมดแล้วใช่ปะ
อะไรวะวอยี่สิบเราได้ศพ
ได้ตัด
เป็นไรเป็นไรเป็นผู้หญิงเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยผู้หญิงเป็นเหี้ยอะไร
มึงตายดิไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไรหายสัตว์ เป็นควยอะไร
ธรรมดาดิ
โอ้อะไรวะ
กูไม่เห็นปืนนะมันปิดกูหมดเลย
ปืนหลังรถเขียว
ปืนมันเอาหลังรถเขียวปืนอยู่หลังรถเขียวมัน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มหลังอุลุตอุลุตอุลุต รุดขวา
ฉีกมาหน่อยแล้วว่ามันจะไกลเกิน
มันมันไกลปะเห็นว่าพอดี
ฉีกขวาฉีกขวาเฉียงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฉีกซ้ายฉีกขวาเลย
จุมึงเวลาไฟมึงเล่นแบบชนชนแบบเฉียงซ้ายออกไปนิดนึงก็ได้นะ
เล่นเฉียงซ้ายหน่อยเฉียงซ้ายหน่อย
เฮ้ยมันจะบีบมามันจะบีบ
มาย่นมาย่นย่นมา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 
เฮ้ยมึงต้องมึงต้องก้าวออกไปหน่อยนะ
รีบ
นะพี่ต๊อดผมเห็นนะ
อย่าเยอะอย่าฟังมา
อย่าอย่าเพิ่งด่าดิเพิ่งด่าดิอย่าเพิ่งด่าดิขอฟังในวอน
อย่าเล่นใกล้รถ
ซ้ายซ้ายมีต้องอ้อมซ้ายไปนะเห็นป่ะตัวเดียวลิงไอ้ลิงไอ้ลิงล้มไอ้ลิงล้มไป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 มีเลิกไปได้
ข้างบนชั้นสอง
เฮ้ยกูให้มีเลิกไปทางซ้ายได้ป่ะไกลๆกูยิงมันล้มอ่ะ
ไอพี่ฝั่งฝั่งซ้าย
กูอย่าห่วง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
ไม่พี่พี่ต๊อดไป
กลับมามีเลอร์
ไม่ไม่ไม่เอาเอากลางดีกว่าพี่ต๊อดเอากลางดีกว่าเอากลางดีกว่า
จริงไม่ไม่เห็นป่ะตัวเวลามันทะลุมาเกินอ่ะเราเกี่ยวมาได้นะแบบ
ไอตัวหมาป่าไอตัวหมาป่ารอรอรอ
ฟังฟังรู้ใครว่าไม้ดังเกินอ่ะให้ให้คนบอลในวอลพูด
เฮ้ยกระสุนเหลือร้อยสามสิบแล้วนะ
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้
นี่นี่หลังรถบ้านหนึ่งตัวหลังรถบ้านมีปืนหนึ่งแล้วก็ไม้แล้วก็ไม้กัน
ดึงไวดึงไวไว
ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่บอกเลย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
วิกฤตไม่ทันนะลม
ปืนเราอย่าล้มนะเราต้อง save ตัวเองให้มากเลย
ย่นย่นลงมาอีกนิดนึงได้ไหมพี่
ขวาขวามาขวาจะมาเกี่ยว
เดี๋
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
กูล้มกูล้มกูล้มเฮ้ย
อย่าเพิ่งด่านะอย่าเพิ่งรีบด่านะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกูล้มนะ
ได้ได้
รอนะรอนะ
ยิงยิงเบรกตรงกลางให้หน่อย
เราล้มสองนะเราล้มสองมึงเตรียมรับมึงเตรียมรับ
เล่นเล่นกลาง
เตรียมรับเตรียมรับเลยมันมัน
ฟังเตรียมรับ
กลางล้มปืนกลางล้ม
สวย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 
รอรอรอ
มันล้มมันกูขึ้นมาแล้วนะ
ไอ้กูขึ้นมาละรอก่อนรอก่อน
หลังบ้านรอหลังบ้านนะ
เป็นไงเบิ้ง
ปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
เกี่ยวอะไรเกี่ยวเลย
ปืนกลางล้มปืนกลางล้มอีก
ก็ได้พี่เกี่ยว
ขวาสามตัวนะ
เอานะตัดสินใจหน่อยเหลือร้อยนัดแล้ว
เฮ้ยขวาขวาสี่ขวาห้าขวาห้าขวา
ชนได้ชนได้
มันกลับแล้ว
ชนได้ชนได้
ฟังนะปืนถมกลางปืนถมกลางหน่อย
ดึงมา
เฮ้ยมันเอามันเอาเพื่อนมาไปขวา
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ชุบจุกแล้วกูชุบจุกแล้วกูชุบจุกแล้ว
พี่ต่อยยิงนะ
ได้ได้
รอน้อย
เฮ้ยฟังกู
ปืนซ้ายล้ม
ไม่ทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมัน
ทะลุมาทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมันทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมันไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอาไปแต่บ้านมันเห็นเป้าเดินไปเอาหน่อย
บ้านมันแตก
ไปให้นะ
เกิดหลังบ้านมันบ้านมันแตก
ไอ้ปืนพาเบียดบ้านมาดิ
ยิงไปเล่นกลางไฟก่อนเอาศพไปเล่นกลางไฟก่อนเอาศพไปเล่นกลางไฟก่อน เฮ้ยมันตายเยอะเลยกลางไฟก่อน
พี่ยิงขวาไว้เลยเพื่อน
กลางไฟหน่อยกากกลางไฟหน่อยพี่รัก
กักซ้ายไม่ต้องไปขวา
ปืนมันตายหนึ่งปืนมันตายหนึ่งกันหน่อยกันหน่อยตอด
ไม่เหลือเยอะไม่เหลือเยอะแล้วกลับไปเล่นกลับไปเล่น
กินมากินมา
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยเล่นกรุ๊ปกันหน่อย
ซ้ายหน่อยฮัลโหลปืนมันตายอยู่
เล่นยิงให้
มันดี
ยิงให้กิน
พี่ตอนไล่ยิงตัวมา
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มามาปืนอยู่นี่
หลังอาบาดหลังอาบาดคันนึงหลังอาบาดคันนึง
ซ้ายหน่อย
กูจะโดนซ้ำซ้ายนะกูจะโดนซ้ำซ้ายกูจะโดนซ้ำซ้ายสวย
กูกระเบรกให้ไม่ต้องห่วง
ไฟนะไฟไฟลุกไวไฟลุกไวไฟลุกไว
กลางไฟได้แล้วเพื่อนใจเย็น
ล้ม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 
ฟังฟังอย่าอย่าดันดิขึ้นมากลับมากูบ้าน
อย่าดัน
อย่าดันอย่าดันฮัลโหลกลับถอยมากลับถอยมาอย่าดันแล้วโหอย่าดันแล้วโห
อย่าดันอย่าดัน
หน้ารถเราเราไป
กูล้ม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 
ปืนเลี้ยงปืนเลี้ยงกลาง
เฮ้ยกลับมากลับมาทางซ้ายอ่ะเฮ้ยสายโดนซ้ำเงียบก่อนสายโดนซ้ำสายโดนซ้ำแก้ให้ซ้ายหน่อย
ยิงกลางไฟ
ซ้ายซ้ายกูล้มแก้
กัดกลางไฟหน่อยเพื่อนโดนซ้ำฟรี
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยฮัลโหลเพื่อนกลางไฟหน่อยครับ
คนในทางซ้ายหน่อย
เล่นรวมกัน
วอสิบห้าวอเหลือสิบห้าวอเหลือสิบห้าใจเย็น
ปืนปืนเล่นกลางไฟหน่อยปืน
ตายตายมือขวาล้ม
กลางไฟอีก
พี่ตอน
ว่า
พี่ตอนไหลไหลไปไปด้วย
กลางไฟชนได้
ได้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 ไม่ไอ้นิกกูไหลไปนะนิกกูไหลไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยิงยิงกลางไฟ
ไฟส่งมาดิ
ปืนตายปืนตายปืนตายนิกนิกปืนตายขวานี้
ฟันเอาฟันตัวถอยปืนตายหนึ่ง
ล้ม
ไปแล้วกูหน่อย
เฮ้ยไม่ยิงไม่โดนวะ
หน่อย
ล้ม
ขวาดิ
ยื้อตรงกลางให้ได้นะทางมาบ้านเขานะ
นิกนิกยิงขวาหน่อยนิก
กลางไปเติมกลางกำลังไปเติมกลาง
ปืนมันอยู่หลังรถสีขาวหลังรถสีขาว
รู้เรื่อง
ตั้งทะลุมาเลยบ้านมาเลยตอนเนี้ยเล่นบ้านมันทะลุมาทะลุมาวิ่งไปเลยทิ้ง
ไปล้มไปล้มไปเลยหังวิ่งวิ่ง
ถึงหลังบ้านเขาแล้ว
จุ่มเลยจุ่มเลย
หังไป
นิกนิกนิกตรงกลาง
จุ่มเพื่อนเอาโซนไปจุ่มเพื่อน
กูยิงปืนให้ล้ม
ยิงกูจบแล้วยิง
ไม่ต้องยิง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 หัง
มันมัน
เล่นไป
ตามพี่ฮางยิงเจาะยิงให้
ล้มล้ม
สวย
ไอ้เหี้ย
กันบ้าน
ปืนซ้ายล้ม
กันบ้านเลย
ยิงนิกยิงหน่อย
อะไรนะกูกันบ้าน
เบรกซ้ายซ้ายเบรกซ้าย
ปืนซ้ายล้มแล้วเอาปืนซ้ายดิ
ไว้สัตว์
ล้ม
พี่ตอนยิงไปพี่ตอนยิงไป
ล้มหมด
ฟานหนองฟานหนองฟานมึงชนะแล้ว
ตายเลยควายตัวเดียวมึงทำอะไรแต่ไว้ควายเลย
ไว้สัตว์นะไอ้เหี้ย
มันเกิดรีบกลับไปกันบ้านดิ
กันบ้านเหลือคนสองคน
ลาเราไอ้เหี้ย
ไม่ได้
กากไปไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
เลยตานี้แม่งแพ้ไอ้สัตว์
เลือกทำเลได้
โคตรดีไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
สุนกูโดนเป็นห้าสิบหกสิบนัดอะอยู่ที่ตัวกูตอนเนี้ย
ผมต้องวัดไว้เมื่อกี้เพราะปืนมันตายสองมันเหลือกระบอกนั้นกระบอกสุดท้าย
ด่ามันให้กูหน่อยดิคนที่มันด่ากูไม่แก้ด่าให้หน่อยดิ
เอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้น
ใส่วงแดงอะ
ไอ้เหี้ยหัวพระอ้อม
ได้ได้
อันนี้ใครนี่
แพ้ทุกเจนไอ้เหี้ยคิงออฟด็อกไอ้ควาย
นี่ครับเอาศพมาให้เอาศพมาให้ครับนี่ครับ
ไอสัตว์แค่นั้นแหละ
ไม่
ฟังในวอลปะทุกอย่างง่ายหมดเลย
มึงบัฟแค่ไอ้ตรงนั้นพอทำเอาไว้ตรงวงไม่ต้องบัฟแล้วไปไปไป
คือมันตาย
รู้มือแล้ว
คือมันตายจังหวะแรกสวยไปที่ตายขวาได้ตายซ้ายอ่ะ
ไปไป
กระสุนพอด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ลันหยุดไอ้ลัน
เฮ้ย
พอแล้ว
เยอะมันดูแบบเยอะใจเย็นๆรัน
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
ไปใคร
ไอ้รันมึงใจเย็นดิรันเนี่ยอย่าอย่าหลุดดิ
มีทุก story เลยนะเวลาตัวแถมสุดท้ายก่อนจบอะ
แหลมลายวัน
ไอ้รันไอ้รันมันโดนด่าของมึงอะ
หนูเจ็บจริงพี่มันลุมด่าหนูทั้งแก๊งเมื่อกี้
เข้าใจแต่หนูก็ต้องฟังพวกพี่ด้วยดิเป็นแก๊ง
มึงต้องใจเย็น
เฮ้ยขอถาม
พี่พี่เย็นแล้วหนูเย็นยัง
เ
ขอถามปืนปืนซ้ายใครวะที่ดันมาที่วัดปืนกับมันอ่ะแล้วแล้วแล้วบ้านมันแตกอ่ะ
จริงของจริงพี่ต้อของจริง
อันนี้สาระนะ
ไม่มันมันด่าได้แต่ด่าตอนที่แบบว่าตำรวจกับหมอยังไม่เข้า
ซ้ายซ้ายไหนอยู่ที่ซ้ายตรง
ด่าไปเลย
อุรุตหรอหรือว่าอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันยิงที่มันขึ้นที่มันเปลี่ยนไปขึ้นบนรถอ่ะแล้วแล้วบ้านแตกอ่ะ
กูกูยิงนะที่มันขึ้นบนรถอะกูยิงนะ
พี่กาย
ไม่ไม่ที่มีคนฉีกอ่ะที่มีคนฉีกไปแล้ววัดคมกับมันอ่ะ
พี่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 
กูยิงเองช็อตเมื่อกี้กูเปลี่ยนปืนมาเล่น
ก็ถึงว่าทำไมชนะไฟ
เออ
อย่าอันนั้นน่ะช็อตอุ่นใจเลยนั้นอ่ะ
กูเห็นกูเห็นปืนเราไม่ไหวกูเลยเปลี่ยนมาเล่นเองเมื่อกี้
ไอ้เหรอพี่โดน
กูตกรถ
กูเตรียมกระสุนมาเต็มเลย
เป็นเป็นไงบ้างเลนเป็นไงบ้าง
ก็นั่นแหละพี่ก็นั่นแหละรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องว่ารู้เรื่อง
หัวแดงหัวแดงเจ็บแล้ว
พี่ต่อคมจริงนะพี่ต่อคมจริงนะ
พี่ด่าไม่เจ็บไง